สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เรามาปาร์ตี้กันหลังบ้าน กับเมนูปลาช่อนอบโอ่งค่ะ แถมด้วยคอหมูย่างอบโอ่งไปด้วยนะคะ เริ่มจากฝีมือน้องชายค่ะ หาปลามาแล้ว ก็จัดการทำความสะอาดปลาไม่ต้องขอดเกล็ดนะคะ ผ่าท้องเอาไส้ออก เอาเหงือกออกด้วยค่ะ และนำใบตะไคร้ ใบมะกรูด ใบข่า พันๆยัดไปในท้องปลานะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมไม่มีกลิ่นคาวค่ะ แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็นำลวดค่ะ มายึดกับตัวปลาอย่างที่เห็นเลยนะคะ จากนั้นก็เอาเกลือค่ะ ตำเกลือ เกลือเม็ดนะคะ มาทาค่ะ ทาแบบย้อนเกล็ดนะคะ ความเค็มของเกลือก็จะได้เข้าเนื้อแล้วก็เกาะที่ผิว อบก็จะมีความเค็มเข้าไปในเนื้อ อร่อยมากๆค่ะเมนูนี้ ระหว่างที่ทำปลาตรงนี้นะคะ เราก็ก่อไฟคอยไว้แล้วค่ะ สำหรับคอหมูย่าง ตัวเองหมักอยู่ในครัวนะคะ น้องชายก็ทำปลาต่างคนต่างทำค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลงอบโอ่งพร้อมๆกันค่ะ ก่อไฟเอาใส่ในโอ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไฟร้อนดีแล้ว โอ่งร้อนดีแล้ว เราก็นำปลาเข้าแขวนในโอ่งเลยค่ะ แขวนกับตะขอแบบนี้นะคะ สำหรับคอหมูที่เราหมักเอาไว้แล้วนะคะ เราก็นำลวดสะอาดมาเกี่ยวกับเนื้อเป็นตะขอ แล้วก็มาแขวนกับ ตะขอในโอ่งนะคะ ห้อยอยู่ด้านข้างค่ะ โอ่งนี้ไฟต้องไฟค่อนแรงนะคะ ถ้าไฟไม่แรงแรงไม่ถึงเนี่ย เนื้อปลาเนื้อหมูก็จะด้านไม่สุกนะคะ มันก็จะด้านแข็งค่ะ ไฟอบโอ่งนี่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ตัวโอ่งก็คือจะร้อนมาก เวลาทำนี่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ นิชาห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเลยค่ะ คนโตก็พองได้เลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ และเราก็ปิดฝาเอาไว้นะคะ แต่ต้องคอยดูคอยเช็คนะคะ ว่าถ้าไฟอ่อนไปแล้วก็เติมถ่านค่ะ ไฟต้องแรงถึงดีนะคะ แต่อย่าให้แรงเกินต้องคอยดูค่ะ ปิดฝาไว้แล้วคอยเปิดเป็นระยะระยะนะคะ พอได้สักครึ่งชั่วโมง ก็ถ้าร้อนสุกประมาณนึงแล้วเราก็กลับด้านค่ะ สีหมูจะบอกเราได้นะคะ แล้วก็กลับด้านเอาอีกด้านหนึ่งออก อีกด้านหนึ่งที่อยู่ด้านในโอ่งก็กลับออกทางด้านไฟค่ะ ก็กลับนะคะ ทั้งปลาแล้วก็หมูด้วยนะคะ ปลาเราก็จะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ห่อผักนี่เข้ากันสุดๆเลยค่ะ ส่วนคอหมูย่างเนี่ยเราก็ทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ วันนี้แม่ครัวนึ่งข้าวเหนียวกินด้วยค่ะ เข้ากันเป็นที่สุด สุกแล้วค่ะ ปลานี่แตกเลยนะคะ แสดงว่าสุกละอุดีแล้วค่ะ เราก็เอานำขึ้นได้เลยนะคะ แตกที่เกล็ดด้านหลังเลยค่ะ เนื้อขาวมากๆ น่าทานสุดๆไปเลยค่ะ ทำอย่างนี้ต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะร้อนสุดๆเลยค่ะ ทั้งหมูทั้งปลานะคะ ออกจากโอ่งนี่คือร้อนมากๆ เดือดมาเลยค่ะ
ต้องอย่างนี้แหละ ไม่งั้นมันมีเตรียม
มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ หั่นหมูก่อนเลยค่ะ กระติบข้าวเหนียวก็พร้อมแล้วทางโน้นนะคะ แถมมีปลาเค็มทอดด้วยค่ะ กินกับข้าวเหนียวคือสุดยอดมากๆเลยค่ะ เนื้อปลาแกะแล้วนะคะ เนื้อขาวหวานมากๆเลยค่ะ ต่างคนต่างกินล้อมวงกันสนุกสนานมากเลยนะคะ ลองทำตามกันได้นะคะ ถ้าใครไม่มีอบโอ่งก็ห่อใบตองห่อฟอยล์ปิ้งเตาถ่านก็ได้เหมือนกันค่ะ คอหมูย่างถ้าสะดวกสบายก็ใช้หม้ออบลมร้อนก็อร่อยได้เหมือนกันนะคะ
กินเดี๋ยวหาเองกินเดี๋ยวจับเอง
ช่วงวันหยุดบ่ายๆเราก็รวมตัวกันหาเมนูทำทานกันในบ้าน มีความสุขมากๆค่ะ ถ้าถูกใจเป็นไอเดียลองทำตามกันได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ ครอบครัวเรา
ปั้นใหญ่อะ
ก็ ทำกินกันแบบนี้ง่ายๆค่ะ อาจจะพิเศษบ้าง ธรรมดาบ้าง
ไม่เอาปั้นใหญ่
เมนูโบราณบ้าง แล้วแต่โอกาสเลยนะคะ
แม่เดี๋ยวก็หมดแล้วนะนั่นน่ะ
แล้วแต่วัตถุดิบที่มีเลยค่ะ ทำง่ายๆสไตล์บ้านเราค่ะ
ข้าจะกินอะไรก่อนดีวะเนี่ย ข้าเห็นในนี้แล้วข้านึกถึงข้าวสวยมากเลยนะ
มือข้าวเหนียวเราก็สวย
แต่ข้าชอบกินข้าวเหนียวไง แต่ข้าวเหนียวต้องปลาทอดไง
ถ่านที่เหลือก้นโอ่งนะคะ เราก็นำมาปิ้ง มันค่ะ เป็นมันหวานที่เราซื้อเรือที่มาขายหน้าบ้านนะคะ หอมหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ กินอุ่นๆอากาศแบบนี้เข้ากันสุดๆไปเลยนะคะ ทุกคนถูกใจติดใจกันทุกคนเลยค่ะ